แล้วก็มีอาการบอกว่าชาทั้งแขนชาตั้งแต่อกแล้วก็ลงขาแล้วก็ไอ้ตรงขาเนี่ยไม่ค่อยมีแรงทั้งสองข้างนะเดินลำบากนะเดี๋ยวลองเดินให้หมอดูนิดนึงนะ
ชาข้างเดียว
คนไข้อันนี้เดินจะล้มใช่ไหมครับ
ขาข้างซ้ายข้างขวานี่
ลองเดิน ข้างขวาอ่อนแรงใช่ไหม
แต่นี่มีแรงอยู่
ลองเดิน ข้างซ้ายข้างขวาอ่อนข้างขวาข้างเดียวนะ ลองเดินกลับดิฮะ เนี่ยข้างขวาจะล้มง่ายเนาะ ข้างขวาอ่อนแรงเดี๋ยวนั่งก่อนนะ พอดีดนิ้วปุ๊บเนี่ย ไอ้ reflex ไวนะแสดงว่ามันอาจจะมีการกดทับไขสันหลังหรือว่ามีปัญหาที่ไขสันหลังบางส่วนนะครับนะแล้วก็หลังจากนี้ไม่ต้องเกร็งนะหย่อนๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องเกร็งหย่อนๆจ้ะ ไม่ต้องเกร็งนะหย่อนๆนะ เนี่ยเวลาเคาะเจอค่อนข้างจะไวนิดนึงเดี๋ยวนอนนิดนึงนะ แล้วก็อาการชาตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลยใช่ไหม
ข้างซ้าย ข้างขวาไม่ชา
ชาข้างซ้าย อ่อนแรงขวาแต่ชาซ้าย
ครับ
คนไข้มีอาการอ่อนแรงด้านขวาแต่ว่าจะชาด้านซ้ายนะตั้งแต่หน้าอกเนี่ยลงขาทั้งหมดเลยนะแล้วก็พอมาดู MRI เนี่ยเห็นไหมว่าอันนี้คือไขสันหลังนะสีดำๆนี่คือไขสันหลังเลยแล้วตอนนี้มันมีการกดทับไขสันหลังเนี่ยด้วยหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนออกมาด้านนี้ตรงนี้แล้วมีพังผืดด้านหลังเนี่ยที่เข้ามากดเลยทำให้เส้นไขสันหลังตรงนี้มันมีการขาดเลือดถ้าเกิดปกติมันต้องเป็นสีดำตรงนี้ขาวๆเนี่ยมันขาดเลือดไปเลี้ยงนั่นแนวทางในการรักษาสำหรับเคสเนี่ยที่คนไข้เนี่ยมีการชาแล้วก็อ่อนแรงของขาแล้วก็ควบคุมการทรงตัวได้ไม่ค่อยดีเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของไขสันหลังที่มันมีการกดทับนะทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงแนวทางในการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะไปผ่าตัดเพื่อเอาส่วนที่กดทับไขสันหลังตรงนี้ออกนะเพื่อให้ไขสันหลังเนี่ยมีเลือดกลับไปเลี้ยงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการผ่าตัดจะเป็นทางออกเนาะเพราะการกินยาทานยาจะไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่ามันมีการกดชัดเจนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของไขสันหลังเนี่ยชัดเจนเคสนี้เป็นกรณีหนึ่งนะที่จำเป็นต้องผ่าตัดเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันมีการกดทับไขสันหลังอันที่สองคนไข้มีการอ่อนแรงอันที่สามคนไข้มีปัญหาเรื่องของกั้นอุจจาระกั้นปัสสาวะลำบากนะและมีปัสสาวะเลือดตลอดเวลานะครับงั้นการรักษาที่ดีที่สุดคือผ่าตัดนะเพื่อที่จะเอาส่วนที่กดนี้ออกนะ